สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองอิงทางบวกนะคะ แต่ว่ายังคงอยู่ในกรอบที่อาจจะค่อนข้างจำกัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นบวกเบาๆแล้วกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะคะ เป็นกรอบเคลื่อนไหววันนี้ที่เรามองไว้นะคะ ที่มองว่ามีประเด็นบวกเข้ามาสนับสนุนเซนติเมนต์ลงทุนเนี่ย ก็อาจจะเป็นการตอบรับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้ที่ออกมาดีกว่าคาด แล้วก็หนุนให้ตัว ในส่วนของภาพรวมที่เคยมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจนี้อาจจะดูผ่อนคลายลงบ้างเล็กน้อยนะคะ รวมไปถึงการฟื้นตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สำหรับเวสเท็กซัสเนี่ยกลับมายืนเหนือ สี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็โรงกลั่นได้นะคะ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานที่ดีกว่าคาดเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลข ภาคแรงงานนะคะ ตรงนี้ก็บอกว่าเรื่องของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยมีตำแหน่งงานเนี่ยที่ ทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ ดีกว่าที่ตลาดคาด ก็คาดการณ์กันไว้ว่าน่าจะเห็นเพิ่มขึ้น สาม ล้านตำแหน่งนะคะ ปรากฏว่าเพิ่มเพิ่มจริงเนี่ยคือ สี่จุดแปด ล้านตำแหน่งนะคะ ส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยก็ลดลงนะคะ คือก็ถือว่าว่างงานน้อยลงนะคะ มากกว่าที่ตลาดคาดนะคะ จาก ที่ตลาดคาด สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เหลือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ดีกว่าที่ เดือนก่อนด้วย เดือนก่อนอยู่ที่ สิบสามจุดสาม นะคะ คือแนวโน้มภาคแรงงานของสหรัฐเหมือนจะดูดีขึ้นนะคะ แต่ความ ที่ดีภาพรวมเศรษฐกิจที่ดูดีขึ้นตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับมีความกังวลเล็กๆในใจของนักลงทุนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดในระลอกสองของสหรัฐเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องจับตาใกล้ชิดนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันที่สองต่อเนื่องนะคะ ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันพุ่งขึ้นมากกว่า ห้าหมื่น รายนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะทำท็อปมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับผู้ติดเชื้อนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากังวลนะคะ ผู้ว่าการเท็กซัสเนี่ยออกมา สั่งประชาชนนะคะ ว่าจำเป็นจะต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ในที่สาธารณะนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำสั่งออกมา แต่ว่าก็เรื่องของการปฏิบัติก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการแพร่ระบาดระลอกสองของสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นความกังวลคือถ้าไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เรื่องของการที่ผ่อนปรนหรือว่าคลายล็อกดาวน์กันในหลายๆเมืองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องกลับมาเข้มงวดขึ้นบางส่วนนะคะ แล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อตัวเลขเศรษฐกิจตามมา ประกอบกับความคาดหวังในเชิงบวกของตัวพัฒนาการ ตัววัคซีนนะคะสำหรับโควิด สิบเก้า ตรงนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่า ตัวโมเดอร์นาเนี่ยเป็นบริษัทยาที่ที่คนมีความคาดหวังกันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลสหรัฐนะคะ ดูเหมือนฝากความหวังไว้กับตัวโมเดอร์นาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเรื่องของการทดลองวัคซีนที่ดูเหมือนจะมีความคืบหน้าในระยะที่สองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะล่าช้าออกไปนะคะ ข่าวบอกว่าประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์เป็นไปได้นะคะ จากเดิมที่เคยคิดว่าน่าจะมีการ ทดลองในระยะที่สามเนี่ยประมาณในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ได้นะคะก็คือเป็นการทดลองในในคนในหมู่ที่จำนวนคนที่มากขึ้นนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีการขอดีเลย์นะคะในส่วนของการทดลองในเฟสที่สามนะคะก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากอะไรนะคะแต่ว่าก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเลื่อนออกไปก็คนก็เริ่มจะมีความกังวลก็หุ้นของโมเดอร์นาเนี่ยก็ปรับลดลงไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะก็ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการของตัวยาที่ทุกคนรอคอยกันนะคะถ้ามีความผิดหวังก็อาจจะเป็นปัจจัยรบกวนเข้ามาในตลาดได้นะคะ ส่วนบ้านเราบ้างนะคะตอนนี้ก็บอกว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีสำหรับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะแต่ในเรื่องของผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจก็ต้องเอ่อมีมาตรการในการกระตุ้นตามกันต่อไปนะคะก็ยังคงมีความจำเป็นอยู่นะคะแล้วก็คือเราเราดีแต่ว่าคนอื่นไม่ดีเนี่ยผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางดร.สมคิดนะคะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการสั่งการว่าจะมีการขยายระยะเวลาเรื่องของการพักชำระหนี้ของภาคเอกชนนะคะตอนนี้ก็ให้ธปท.คลังเนี่ยร่วมกันพิจารณานะคะว่าการพักหนี้ที่บอกว่าจะสิ้นสุดในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการขยายกรอบออกไปอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็รอเรื่องของความชัดเจนนะคะคิดว่าในเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคส่วนต่างๆเนี่ยยังคงต้องดำเนินต่อไปตลอดนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเราเนี่ยจะดูดีขึ้นนะคะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า domestic play น่าจะยังคงมีความได้เปรียบนะคะเรายังคงในพอร์ตโมเดลของเรายังถือ บี ดี เอ็ม เอส บี กริม แล้วก็ ที เค เอ็น นะคะส่วน Land House ที่ มีอยู่เนี่ยราคาดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะเราก็ให้ take profit นะคะที่ เอ ที โอ วันนี้นะคะ ในส่วนของ Technical Pick วันนี้นะคะมีนำเสนอหุ้นสามตัวนะคะมี บี พี พี นะคะ เอส พี อาร์ ซี แล้วก็ ที โอ เอ ค่ะ
ต่อที่ทางพื้นฐานนะครับ วันนี้ขอเริ่มที่ ที เอ็ม บี นะครับ ที เอ็ม บี นะครับ เราคาดว่าจะมีกำไรไตรมาสสองนะครับ อยู่ที่ สี่พัน ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ โดยการควบรวมกับ T-Bank นะครับ ทำให้รายได้ทุกประเภทเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กำไรในไตรมาสนี้นะครับ จะลดลง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ เนื่องจากการตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้นและรายได้ดอกเบี้ยที่ชะลอตัว สินเชื่อสุทธิ ที เอ็ม บี ณ สิ้นเดือนพฤษภานะครับ หดตัวจากสิ้นไตรมาสหนึ่งนะครับ ลงไปประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้คาดว่าสินเชื่อณสิ้นไตรมาสสองน่าจะชะลอตัวลงจากไตรมาสหนึ่ง ซึ่งทำให้ทางฝ่ายนะครับ คาดว่ารายได้ดอกเบี้ยของ ที เอ็ม บี จะชะลอตัวไปด้วยนะครับ ในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วก็ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ จะส่งผลให้ เอ็น พี แอล เพิ่มสูงขึ้นจากสิ้นไตรมาสก่อนที่อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ยังคงประมาณการกำไรปี หกสาม ไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นโดดเด่นนะครับ ถึง หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year โดยการควบรวมกับ T-Bank นะครับ ทำให้ ที เอ็ม บี เป็นธนาคารที่มีกำไรเติบโตโดดเด่นที่สุดในปีนี้นะครับ ยังคงราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์นะครับ ยังมีส่วนต่างเหลืออยู่พอสมควรนะครับ จึงยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ ที เอ็ม บี
ต่อนะครับ เอ พี นะครับ เมื่อวานเขาก็แจ้งเรื่องยอดจอง คิว สอง นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เราก็ตามตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังมองว่าเป็น ตัวที่มียอดจองดีๆนะครับแล้วก็แนวราบก็ดีนะครับเมื่อวานเขาแจ้งยอดจองเนี่ย คิว สอง มี เก้าพัน ล้านนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ยอดจองแนวราบนี่ดีมากนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับปกติมันอยู่ประมาณ ห้าพัน ขึ้นมา เจ็ดพัน อันนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพโครงการ คู่แข่งไปชะลอการเปิดนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ชะลอมากแต่ว่าของที่ดีนะครับตลาดไม่ดีก็มีคนมาซื้อนะครับ ก็เลยชิงส่วนแบ่งตลาดกลับมานะครับส่วนคอนโดเนี่ยลดลงตามสภาพตลาดส่วนใหญ่เป็นการขายสต็อกเก่าไม่มีการเปิดโครงการใหม่เพราะฉะนั้นถ้าดูทรงของยอดจองเนี่ยครึ่งแรกคิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้า ยอดจองแนวราบเนี่ยมีสัดส่วน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าคอนโด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าเราก็คิดว่า คนที่ขายแนวราบดีๆเก่งๆก็จะเป็นคนที่น่าจะอยู่ได้ในปีนี้นะครับ กำไรดูแล้วก็น่าจะมาตามเป้านะครับ backlog ตอนนี้มี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้านะครับสำหรับ เอ พี เองสำหรับตัว บริษัทร่วมทุนก็สบายๆมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกำไรปีนี้อาจจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้าเทียบกับบางบริษัทที่อิงคอนโดเยอะๆนี่จะตกเยอะกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นก็ยังมองว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับหนึ่งใน หนึ่งในสอง top pick ที่เราชอบนะครับอย่างแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานมองที่เจ็ดบาทตอนนี้เทรด พี หกเท่าแล้วก็ยิว หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนของมุมมองตลาดและประเด็นสำคัญวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ